สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษ ตั้งแต่วันที่ สอง สิงหาคมถึงวันที่ หก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
วันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษ พร้อมพนักงานราชการเฉพาะกิจ เข้าร่วมประชุมชี้แจง และรับฟังแนวทางการดำเนินงานเกี่ยวกับพนักงานราชการเฉพาะกิจ ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ วันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พนักงานตรวจแรงงานสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษ ดำเนินการสำรวจข้อมูลผู้สูงอายุเปราะบางในครัวเรือน ในเขตพื้นที่อำเภอกันทรลักษ์ อำเภอราศีสไลย อำเภอศิลาลาด และอำเภออุทุมพรพิสัย จำนวน สิบเอ็ด ครัวเรือน สิบเอ็ด คน นอกจากนี้ ทุกวันอังคารและวันศุกร์ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษ พร้อมใจนุ่งผ้าไทยและผ้าพื้นเมือง เพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและภูมิปัญญาการแต่งกายด้วยผ้าไทยอย่างเหมาะสมวันที่สี่
สม
สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษ บูรณาการร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน ที่ว่าการอำเภอเมืองศรีสะเกษ กอรมนศรีสะเกษ และตรวจคนเข้าเมืองศรีสะเกษ ตรวจเยี่ยม รณรงค์ ประชาสัมพันธ์ และกำชับสถานประกอบกิจการให้ดำเนินการตามมาตรการเฝ้าระวังและป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ในอำเภอเมือง จำนวน สี่ แห่ง จำนวน หนึ่งร้อยหนึ่ง คน และในวันเดียวกัน พนักงานตรวจแรงงานได้ดำเนินการสำรวจข้อมูลผู้สูงอายุเปราะบางในพื้นที่อำเภอกันทรลักษ์ จำนวน สอง ครัวเรือน สอง คน วันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษ เข้าร่วมประชุมรับนโยบายศูนย์สั่งการชายแดนไทยกับประเทศเพื่อนบ้านจังหวัด จากพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง ผ่านการประชุมทางไกล ณ ห้องประชุมสระกำแพงใหญ่ชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษ วันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พนักงานตรวจแรงงานสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษ ร่วมกับนายภูรินันท์ ศรีรัตน์ วิทยากรจากสำนักงานเกษตรตำบลไพร เข้าติดตาม ให้ความรู้เกี่ยวกับการเพาะปลูกและการเลี้ยงสัตว์ ตามโครงการแรงงานพันธุ์ดีตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง ณ บริษัท พสช ผลิตภัณฑ์อาหารจำกัด อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ